กรุงเทพพ่อจ๋าแม่จ๋าอวยพรให้ลูกหน่อยได้ไหมจ๊ะ
เอออีหนูจริงๆแม่ก็ไม่ได้อยากให้ไปนะกรุงเทพอ่ะมีแต่คนไม่ดีทั้งนั้นเลย อยู่อยู่บ้านเราก็ดีอยู่แล้วดูบ้านช่องแล้วซะก่อนลูกไม่ได้เป็นคนลำบากอะไร ที่ที่ก็เป็นร้อยไร่ดูทองที่แม่ก่อนลูก
ตั้งใจทำงานนะลูกนะ
จ้ะพ่อ
ดูแลตัวเองดีๆ ถ้ามันเหนื่อยก็กลับมานะ
เดี๋ยวหนูไปแล้วนะจ๊ะพ่อจ๋า
จ้า
ไม่ไหวก็กลับมานะลูกนะ
ไป
โอ้โหนี่หรือบางกอกพิษกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายว่า รถราแล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา ผู้คนเดินชนหัวไหลไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดินมา เอ๊ะ ป้าอ่อนแกบอกเข้ามาบางกอกต้องมองซ้ายขวา ระวัง เหยียบอ่างกะปิเดี๋ยวคนบางกอกเขาจะตำหนิว่าเรานี่สิไก่นา โอ้ย ป้าอ่อนโกหก ฉันเดินเหงื่อตกเฝ้ามองซ้ายขวา ไม่เจอเลยอ่างกะปิหรือคนบางกอกไม่มีสติจะกินกะปิน้ำปลา โอ้โหนี่หรือบางกอกพิษกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายว่า รถราแล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา ผู้คนเดินชนหัวไหลไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดินมา คนบางจริงผู้ชายจับมือผู้หญิงได้ผู้หญิงจับมือกับผู้ชายเขาช่างไม่อายใจกล้า คนบางกอกนี่งงจริงผู้หญิงเป็นแฟนผู้หญิงนั้นผู้ชายเป็นแฟนผู้ชายนั้นถ้าเป็นบ้านฉันฟ้าผ่า โอ้โหนี่หรือบางกอกพิษกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายว่า รถราแล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา ผู้คนเดินชนหัวไหลไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดินมา มาบางกอกนี่งงจริง ผู้ชายจับมือผู้หญิงได้ ผู้หญิงจับมือกับผู้ชาย ก็ช่างไม่อายใจกล้า คนบางกอกนี่งงจริง ผู้หญิงเป็นแฟนผู้หญิงนั้น ผู้ชายเป็นแฟนผู้ชายนั้น ถ้าเป็นบ้านฉันฟ้าผ่า โอ้โห นี่หรือบางกอกพิษกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายว่า รถราแล่นกันวุ่นวาย มากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา ผู้คนเดินชนหัวไหล ไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดินมา ค่ะ
คุณน้อยค่ะคุณน้อย คุณออนทำผมมาใหม่เป็นไงบ้างคะ
ค่ะคุณออน เฮ้ยแบบ natural มากเลยอะค่ะคุณ
โอ
ก๊อกก๊อก
้
ออน
ก๊อก
ไม่แรงไปใช่ไหมคะ
รอก่อนค่ะ
อ๋อรอก่อน
ไม่แรงโอ้ยไม่แรง
thank you ค่ะ คืน
ก๊อกก๊อก
เลยค่ะ
นี้ไปทองหล่อไหมคะ
ก๊อก สวัสดีค่ะมาสมัครงานค่ะ
เฮ้ยทองหล่อเหรอคะอุ้ยทองหล่อ นี่ค่ะ
ไม่ค่ะ ไม่รับสมัครแล้วค่ะ
นี่ถ้าทองหล่อต้องผู้ชายคนนี้ค่ะ
เอา
พี่เอ
พี่เอ็ มสองสองทุ่มเดี๋ยวคุณออนพาคุณแชร์ขี้ไปเจอนะคะ
อ๋ออยู่ตรงนั้น
โอเค
โอเคค่ะบายค่ะ
โอเคค่ะ
อุ๊ย ทำไมงานที่นี่มันหายากจังเลยอ่ะ มันจะได้งานไหมเนี่ย ตายแล้ว
พญาไทหนึ่งสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีค่ะ
อุ้ยคุณน้องมาทำอะไรคะ คุณน้องมาทำอะไรคะ
มาสมัครงานค่ะ
โอ้ยจบอะไรมาคะ
จบปวสบัญชีมาค่ะ
โอ้ยเราว่างหลายอัตรามากเลยค่ะคุณน้อง
โอ้จริงเหรอคะอุ้ยได้งานแล้วทุกคนได้งานแล้ว
เดี๋ยวไปกับคุณจ้าโอนะคะ โอ้โหหุ่นอย่างคุณน้องไปเลยค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวเชิญทางนี้เลยค่ะคุณน้องค่ะ
เดี๋ยวไปเชิญทางนี้เลยนะคะ เขียนใบสมัครได้เลย
ได้เลยค่ะ
ทางนี้เนาะ
ค่ะเชิญค่ะ
เขียนติด ฟ้าห้องว่าต้องสวย ลูกต้องทำให้ได้ เคยบอกแม่ไว้จำได้เสมอ จากบ้านวันฟ้ามัว มาขึ้นรถทัวร์ที่อำเภอ หอบฝันเปื้อนน้ำตาเออ เข้าเมืองเสี่ยงดวงเหนียวได้ งานแลกรายได้ที่ใจสอหา ไม่ตรงที่เรียนมา ก็ต้องรีบคว้ารอท่าไม่ไหว เช่าห้องโสมสุขนอน เพื่อลดทอนรายจ่าย จะเก็บเงินพันสักใบ ต้องใช้เวลาหลายเดือน หลังคาเรือนรูรั่ว ข้างหัวเตียงแม่ จักรยานอีแก่ที่พ่อปั่นที่หอลบเลือน น้องอ้อนวอนขอ อยากมีเสื้อใหม่เหมือนเพื่อน ภาพหวังข้างใจย้ำเตือน ฝันไม่เลือนแต่คงต้องรอ เขียนคำห้ามท้อไว้เตือนใจฝัน สายเลือดความมุ่งมัน จากแม่นั้นยังมีมากพอ ลูกแม่ยังสู้ไหว แม้เมืองไกลใจร้ายต่อ ความฝันที่เราเฝ้ารอ ลูกขอทยอยส่งคืน เขียนคำห้ามท้อไว้เตือนใจฝัน สายเลือดความมุ่งมัน จากแม่นั้นยังมีมากพอ ลูกแม่ยังสู้ไหว แม้เมืองไกลใจร้ายต่อ ความฝันที่เราเฝ้ารอ ลูกขอทยอยส่งคื น
ขอเสียงปรบมือ
ขอบคุณค่ะ
ให้กับพญาไทดง แม่อยู่ก่อน อยู่ดูชุดหนูก่อนแม่อย่าเพิ่งไป สวัสดีค่ะ มีใครถามว่าพิธีกรเหนื่อยบ้างไหมคะแม่ ไปทางนี้ค่ะ ไม่มีพวงอะไรให้แม่บ้างเลยเหรอคะมีพวงพวงให้แม่บ้างไหมคะ ไม่มีนะแม่อยากได้อะไรไหม
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
อ่า
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผม ยีผมตั้งแต่ตีสองอะถึงจะฟูได้ขนาดนี้นักร้องเรานี่เอาปรบมืออืม เออ เอออ่ะไปไปโยโยโยเฮไป มานี้หนูมานี้ มานี้ ขิงเนาะเอาผู้ชายมา โอเคจ้าถามความรู้สึกหน่อยร้องเสร็จแล้วเป็นไงบ้าง
ก็ตื่นเต้นมากค่ะ แล้วก็ ตื่นเต้นสุดๆเลย
เต้นสุดๆ